เงินประกันรายได้เกษตรกร ธกสพร้อมโอน เก้าถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช็คการโอนเงินได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะพาไปติดตามในส่วนของประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งงวดแรกนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากธนาคารธกส ซึ่งเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือชาวนา ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงขั้นตอนการดำเนินการของธนาคารธกสนะคะ จะได้เร่งรัดโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติวงเงินสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า เพิ่มเติมโดยธกสนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในโครงการประกันรายได้เกษตรกรในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ และสำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะคะ สามสิบ พฤศจิกายน คณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินเพิ่ม หนึ่ง ธันวาคม ธกส รับแจ้งมติ สาม ธันวาคม คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ธกส พิจารณาและคณะกรรมการธกส พิจารณา เจ็ด ธันวาคม ตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ แปด ธันวาคม เตรียมการโอนเงิน เก้าถึงสิบสี่ ธันวาคม โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรค่ะ และหลังจากมีมติครม.อนุมัติการจ่ายเงินจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว และโครงการคู่ขนานช่วยเหลือชาวนา ในส่วนของต้นทุนและปัจจัยการผลิต รวมถึงเมล็ดพันธุ์ข้าว เป็นการยืนยันให้เห็นนะคะว่า นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้ตอบรับและใส่ใจความเดือดร้อนของเกษตรกร และเร่งแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวนาอย่างเร่งด่วน ซึ่งถูกต้องและถูกใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ ในฐานะประธานบอร์ดนบข นายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดดำเนินการและเป็นไปตามมติของนบข ในการช่วยเหลืออุดหนุนรายได้พี่น้องเกษตรกร ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในช่วงที่ราคาพืชเกษตรตกต่ำ เพื่อให้มั่นใจว่าเกษตรกรชาวนาไทย จะมีรายได้ที่เหมาะสมสามารถเลี้ยงชีพตน และช่วยเหลือครอบครัวได้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าราคาข้าวจะมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ จะได้ขายข้าวได้ในราคาสูง และยังช่วยลดภาระงบประมาณของรัฐในอนาคตอีกด้วย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ